สวัสดีครับผมเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม วันนี้ก็มาเที่ยวอีกหนึ่งสวนเล็กๆที่จันทบุรีครับ เพิ่งมาถึงก็พอดีรดน้ำบูพอดีเลยครับ นี่ครับให้ชมสวนทุเรียนครับสวนเล็กๆจันทบุรี ก็กำลังรดน้ำอยู่พอดีเลยครับ ปลูกมาได้ 6-7 เดือนประมาณนั้นแหละครับ ประมาณ 6-7 เดือน ก็โอเคอยู่ครับ สวยๆอยู่ ก็มีทั้งต้นที่สมบูรณ์มั่งไม่สมบูรณ์มั่งครับ แล้วก็ค่อยๆดูแลกันไปเพราะยังเล็กอยู่ มาถึงก็ น้าเขารดน้ำไว้พอดีเลยครับผม ก็โตขึ้นมาเยอะเลยครับโตขึ้นมาเยอะอยู่พอสมควร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสวนเล็กๆที่จันทบุรีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาฉีดยาฉีดอะไรนี่แหละครับ รดน้ำเช้าเย็นทุกวันทุกวันเลย มาแล้วครับเจ้าของสวนผมครับ <laughs> นี่นะโอ้โหออกดอกหมดทุกกิ่งเลยนะ
เออ
<laughs>
ออกจัดไป
ออกจัดเลย
นู่นมันออกถึงปลายยอดนู่นน่ะ
นะให้
ดูไหลไหมนู่นน่ะ
มันมีดอกเลยนะออกนู่นนะยันยอดยันนู่นเลยนะ
เออออกลงตรงเล็งไปหมด
ไม่เป็นไร
นี่ ก็กำลัง โอ้
นี่แหละเขาสูตรเขาแกลบมันแล้ว <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งต้นครับที่ มีดอกแล้วครับ นับติงกี่ปีเลยเนี่ยต้นเนี่ย5 ปี
โอ้จำไม่ได้เว้ย
จำไม่ได้นะปลูกไม่ได้ดูแลมันเนี่ย
ปลูกทรงเดช
<laughs>
ก็เอาน้ำล้างชามมาลดอ่ะ <laughs> เนี่ยหลอดประเวศสันดอนไม่ได้เนี่ย
เราถ้าได้ก็
จริงๆเราปลูกมากกว่านี้นะแต่มัน
แจ๋วแล้ว เดี๋ยวมันก็ออกมาเรื่อยๆเนี่ยออกเป็นดอกมะเขือพวงด้วย
ว่า เอาหนังก่อนเร็ว
แล้วใครขึ้นไปแต่งกิ่งให้อ่ะ
ฮะ
ใครขึ้นไปแต่งกิ่งให้อ่ะ
แต่งตึงแล้วเราบอกที่มีไปทอดมันเดินเกี่ยวทอไปเนี่ยซื้อมาไว้ยังไม่ได้ต่อดำ
ไหน
นี่ ว่าจะ นี่
โอ้
เรียกว่าจะเป็นร้อย นู่นนี่นั่นของต้องใช่จ่ายตังค์ทำไม เลยยังไม่ได้ทำตามมัน
มีทั้งทุเรียนขนาดเล็กทุเรียนขนาดกลางครับผม มาถึงก็น้ารดน้ำไว้พอดีเลย นี่ครับ เคอยู่ครับผมสวยงามอยู่ครับ เพชรพาแนว channel ทำให้เห็นเน้นให้ดูครับผม อยากจะรู้ก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ งูปลาปลา ทำไปเรื่อยๆรู้แค่ไหนทำแค่นั้นครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมกดติดตามนะครับ แล้วผมก็จบคลิปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ